ครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับนะเคยเหมือนผมไหมครับนะเวลา ทำงานอยู่ใส่ถุงมือนี่นะครับนะมีโทรศัพท์เข้ามานะครับมีสายเข้ามานะครับก็ต้องคอย ถอดถุงมือออกนะครับหรือว่าเวลาทำงานอยู่ต้องการที่จะ หรือว่าเวลาทำงานอยู่นะครับต้องการจะเล่นโทรศัพท์ก็ต้องคอยถอดถุงมือถุงถอดถุงมือถอดเข้าถอดออกนะครับ ดังนั้นวันนี้จะมีวิธีการง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับนะโดยที่เราไม่ต้องถอดถุงมือเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ถ่านไฟฉายนะครับ ถ่านไฟฉายนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติเรื่องของประจุไฟฟ้านะครับอ่ากับจอทัชสกรีนนะครับถ้าเราใช้ประจุใช้ด้านลบนะครับนี่ ใช้ด้านลบเห็นไหมครับนะ เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้เลยไหมครับนะเห็นไหมครับ นะเราต้องการ เล่นไลน์นะครับก็เข้าได้นะครับ อ่าเราต้องการเปิดดูข้อมูลในไลน์นะครับเราก็เปิดได้นะครับนี่เพียงใช้ขั้วลบของถ่านไฟฉายนะครับหรือว่าต้องการจะกด โทรออกกดรับสายนะครับนะ เราก็ใช้ ขั้วลบของถ่านไฟฉายนะครับนะกดได้เลยนะครับ นะครับเห็นไหมครับนะ หรือว่าต้องการจะ โทรออกนะครับเราก็ใช้ นะถ่านไฟฉายนี้ได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับอ่า อ่าโอเคลองเอาไปใช้ดูนะครับเทคนิค ง่ายๆนะครับนะการใช้ ถ่านไฟฉายกับจอทัชสกรีนโทรศัพท์มือถือนะครับนี่ง่ายๆเลยนะครับนะไม่ต้องไปถอดถุงมือถอดเข้าถอดออกได้นะครับนะ ลองนำไปใช้ดูครับผม